ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ว้ายนึกว่าซุปตาเมืองจีนที่ไหน ที่แท้นุ่น วรนุชนางเอกเบอร์หนึ่งของเรานี่เอง วันนี้ขอเปิดใจหลังร่วมเรียลิตี้สุดหินในแดนมังกรโชว์ skill ทั้งร้องทั้งเต้น อุปสรรคเพียบ แต่ว่าใจนุ่นยัง strong สู้ไม่แผ่วบอกเลยทั้งแซ่บทั้งสวยไม่แพ้ใครในแผ่นดินจีน วันนี้ขอต้อนรับนางเอกหน้าเด็กตลอดกาลนุ่น วรนุช
มาเดี๋ยวเชิญนุ่นนั่งก่อน สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดี ค่ะ
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับนะคะน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
วรนุชค่ะ
น้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญนุ่นนั่งก่อนเชิญนุ่นนั่งก่อน
โอเค
เชิญเลยค่
ได้
มา
ะเชิญนั่งเลย
ค่ะ
เราต้องเรียกน้องนุ่นนะคะเพราะนี่คือ
นะคะ น้องนุ่นเพราะว่า
ว้าย
นางเอกหน้าเด็กตลอดกาล
หน้าเด็กมาก
แต่ว่าจริงๆวันนี้เนี่ยค่ะตอนที่เราจะเปิดเนี่ยเราจะคุยกับเสตอสแต่ด้วยความรายการสดระบบมีปัญหาเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับนุ่นก่อนเพราะว่าหลายๆคนก็ตามข่าวชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะแต่เดี๋ยวรอเซตระบบนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะได้อัปเดต
ขออนุญาตเป็นนุ่นก่อนนะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
น้องนุ่นค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ชมผ่าน Facebook นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ชมผ่าน
ค่ะ
YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่ชมผ่าน TikTok อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้กับเราด้วยนะคะอ่ะมาคุยกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าน้องนุ่น
ใช่ น้องนุ่นต้องน้องนะ
ต้องน้อง
โอเคไหม
ก็ดูทั้งสองคนสิพิธีกรอ่ะทั้งพี่ย่าทั้งหนิงเงี้ย
อะไร
เราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันอืม
ทำไมคะ ใช่เราต้องดูแลตัวเองถูก
นะ
ใช่
ต้องค่ะ
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องของนุ่นเนี่ยฮือฮากันมากโดยเฉพาะเรื่องที่ไปร่วมงานเรียลลิตี้ที่จีนคือบอกเลยว่ากระแสคนไทยนี่คือเอาใจช่วยทุกคนแล้วก็แบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับนุ่นด้วย
แปลกใหม่มากแล้วก็
ค่ะ
ยังมานั่งคิดเลยว่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
อือหือ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบใหม่จริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงนั้นได้แต่ว่าเอาจริงๆกระแสมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจากโชว์แรกที่ไปอ่ะเขาก็จะให้เหมือนแบบแต่ละคนจะ
ค่ะ ค่ะ
present เพลงของตัวเอง
อ่าฮะ
ก็จะมีทั้งเราแล้วก็ ทีมงานฝั่งจีนอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันเลือกว่าจะเอาเพลงอะไรก็เราจะมีเวลา1 นาทีครึ่งโดยประมาณก็เลยเลือกเพลงพิงแล้วก็จะมีท่อนที่แต่งเป็นภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นท่อนที่แบบ
มันก็ยากนะ
ลองทำเองว่าภาษาจีนอันนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะได้ไปตรงนั้นนะเห็นว่ามีการติดต่อพูดคุยกันนานหลายปีเลยเหรอคะกว่าจะตัดสินใจไป
เรียบเรียง เออมันเหมือนแบบมีคนมาถามมา feel เหมือน
ค่ะ
agent อะไรเงี้ยค่ะเอเจนซี่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ถามว่าพี่นุ่นสนใจไปออกรายการจีนไหม
อือหือ ค่ะ
อ่าฮะ
นี่ก็ไม่ <laughs> เพราะไม่เคยคิดว่าจะได้ไปแล้วก็
ค่ะ
อ่าฮะ
เหมือนเขาก็ถามมาทุกปีทุกปีว่า
อือหือ
ในช่วงนั้นคือรายการเขาอยากจะ มีนักแสดง
อ่าฮะ
ที่เป็นต่างชาติด้วยที่ไม่ใช่แค่คนจีนอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จนมาปีนี้แหละค่ะที่โอเค ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อรายการว่า
เฉิงเฟิง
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 2025 ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่6
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นซีซั่น6
แต่เท่ากับว่าซีซั่น6เนี่ยนุ่นใช้เวลาในการตัดสินใจก่อนหน้านี้เขาติดต่อมาเนี่ย4 ปีเต็ม
คือระหว่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าตัดสินใจก็คือผ่านไปเลย
ๆอ่า
อาจจะด้วยจังหวะด้วยอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะไปเพราะว่าไม่ได้พร้อมในทุกๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
ด้านไม่ว่าจะเป็นถ้าติดงานอยู่เราก็ไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเรามีถ่ายละครหรือซีรีส์ต่างๆแล้วก็จนสุดท้ายจริงๆ
ค่ะ อือหือ
กว่าจะ confirm จริงๆกว่าจะได้ตั๋วเครื่องบินจริงๆ แค่ก่อนเดินทางประมาณ2 อาทิตย์เพลง
โอ้
โอ้โห
ที่จะ
โห
อย่างนั้นเลยเหรอ
confirm ที่จะไปร้องอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นประมาณแค่ ประมาณ12 วัน
เอ้าแล้วอะไรตัดสินใจให้เราไป
อ้าว
เหมือนที่เราแบบปฏิเสธตลอดเวลา
คือจริงๆแล้วอ่ะ พอมีรายการติดต่อใช่ไหมคะก็เลยอยากไปดูว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
รายการเป็นไงก็เลยได้ไปกดดูรายการจริงๆก็
ค่ะ
อ่า
เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่และจริงๆตัวนุ่นเองอ่ะเป็นคนที่ชอบ หา passion อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเพราะยังรู้สึกชอบยังรักการทำงาน
อืม
อือฮึ
อยู่
อือหือ
และอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่เคยทำแล้วก็อยากลองทำดูว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ อย่างนี้ต้องฝึกภาษาจีนด้วยไหม
ก็ฝึกแต่ว่าไม่ได้ฝึกเยอะพอที่จะไปเพราะว่าปัญหาของการไปรายการก็คือภาษาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
ก็เลยยากไปหมดก็อย่างเพลง
โหแต่
เก่งมากเลยอ่ะ
พิงก็คือแบบกระแสที่แบบ คนก็ว่าเยอะอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบร้องเพลงเสียงไม่ได้นู่นนี่นั่นโน่น
เขาว่าแสดงว่าอะไรรู้ว่าเขาใส่ใจเรา
อื
เออถ้าเขาไม่ใส่ใจเราเขาก็ไม่พูดถึงเราไงนึกออกป่ะ
ม แล้วอันเนี้ยคือ ร้องตรงทะเลจริงๆป่ะคะ
จริงค่ะที่ไหหลำค่ะก็ไหหลำ
โอ้โห เห็นว่าหนาวมากเลยใช่ไหม
ที่นี่ยังไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่แต่
ค่ะ
คือครั้งแรกเนี่ยค่ะก็คือเหมือนจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวทุกอย่างเนี่ยจะไปอยู่ในนั้นหมดเลยนุ่นอยู่ที่นั่นครั้งแรก10 วันประมาณ 10
ค่ะ
อ่าฮะ
วันแต่ว่าอุปสรรคอีกอันหนึ่งคือนุ่นป่วยมาก
อ่า
ป่วยตั้งแต่ตอนถ่ายหนัง
อ่า
แล้วคุณลั่นทมอะไรเงี้ยค่ะหาย2
ค่ะ
วันแล้วก็เป็นต่ออีกยาวเลยแล้วเป็นหนักมาก
โอ้โห แล้วเวลานุ่นป่วยอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเสียงใช่ไหมเสียงมันจะหายไปลงไปในคอใช่ไหม
เสียงมันหายใช่ ใช่แล้วก็เป็นพวกภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยค่ะ
ค่ะ
คือร้องจบก็คือเก่งแล้ว
เออ
<laughs> คิดแบบนั้นว่าร้องจบก็เก่งแล้วอืม
แต่ว่าการทำงานครั้งเนี้ยมันไม่ได้ทำงานแค่คนเดียวมันไม่ได้แข่งแค่คนเดียวมันแข่งกันเป็นทีมเท่ากับนุ่นก็จะต้องไปร่วมงานกับคนต่างชาติที่ดังๆด้วย
อืมอืม ปีนี้ประมาณ30คนค่ะ
อือ
ก็
อ่า
หือ
จะมีคนต่างชาติแค่2คน
ค่ะ
มีนุ่นแล้วก็มีคาริน่าคาริน่าเป็นยูเครนแต่ว่าเขาก็อยู่ที่ประเทศจีนมา7 ปีแล้ว
อ่า
ก็เหมือนแบบ เราก็เหมือนเป็นต่างชาติแบบ100%จริงๆอะไรเงี้ยคนเดียวก็แต่ก็สนุกดีค่ะไปก็คือแบบไม่รู้จะคุยอะไรกับใครแต่ว่าทุกคนเขาก็น่ารักเขาก็พยายามเข้ามาคุยด้วยทั้งภาษาทักภาษาไทยบ้างภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าฮะ อืม
แล้วกับนักแสดงมีชื่อเสียงของเขาร่วมงานกับใครบ้างอะ
โอเค โอ้ที่สุดเลยก็คือ เย่ถงเจเจีย
ค่ะ
เย่ถงเจเจียเนี่ยคือเคยได้ยินเรื่อง นางพญาผมขาว
นางพญาผมขาวเออ
อื
นะคะแต่ว่าเย่ถงเจเจเนี่ยเล่นเป็นผู้ชาย
ม
อ่าฮะ
ค่ะ
เป็นคู่กับนางพญาผมขาวเนี่ย
อืม
ก็ได้ร่วมทีม
ก็ดังจนทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่
เท่ากับเขาได้ร่วมทีมกับนุ่นด้วย
เป็นทีมแรกเป็นทีมแรกก็ขอบคุณที่แบบ เย่ถงเจเจียเลือกเพราะว่ามันจะทุกอย่างมันเป็นเกมไปหมดเลยอะแล้วคือความกดดันของคนต่างชาติเราเนี่ย
ค่ะ
คือคนจีนทุกคนก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้หมดทุกคนแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของแบบบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าคุยกับเราเหมือนกันแต่ว่าเย่ถงเจเจเขาพูดภาษาอังกฤษ
อืม อ่าฮะ
อ่า
ได้ มันก็เป็นทุกอย่างเป็นเกมหมดเลยว่าเขาจะเลือกใครอะไรเงี้ยก็สุดท้ายคือเย่ถงเจเจก็เลือก
ค่ะ
ก็ไปอยู่ทีมเดียวกัน
โชว์เปิดโชว์แรกนุ่นเลือกเพลงพิง
พิงใช่ใช่
ใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ก็พยายามคิดว่าเพลงอะไรที่มันจะสื่อสารถึงตัวนุ่นเองแล้วก็คือนุ่นน่ะเล่นละครเรื่องนี้ด้วยกระเช้าสีดาแล้วก็เป็นตัวพิง
ค่ะ อือหือ
ตัวละครชื่อนี้แล้วเขาก็เหมือนเป็นการสื่อสารแหละคนก็จะได้ get ด้วยเลยค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่ดังของที่จีนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าแบบดราม่ามาเลยเพลงแรกก็เจอดราม่าเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ที่นุ่นบอกป่ะคะดราม่า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกเรายังไงเราตั้งใจมาขนาดเนี้ย
มันตั้งใจค่ะแต่ว่าคือทุกอย่างมันคือกังวลไปหมดเลยค่ะว่าจะทำยังไงดี
แล้วเจอดราม่า ค่ะ
อืม
เพราะว่าหูก็อื้อมันฟังก็ไม่ค่อยชัด
อืม
แต่ว่า สมมติพอวันที่ไปเนี่ยเป็นวันที่อาการเริ่มดีขึ้นเยอะมากแล้ว
ค่ะ
หูก็หายอื้อ
อืม
น้อยลงแล้วแต่ระหว่างเดินไปจุดร้องเพลงอะ
อืม อ่าฮะ
ลมมันแรงมากหูแบบอื้อ ก่อนโชว์เลยค่ะใช่
กลับมาอื้ออีก
อันนั้นก็คือแบบสุดจริงๆ
แล้วเห็นพวกบางทีเสียงไมค์หรือเสียงอะไรเราก็ไม่ได้ยินด้วยถูกป่ะเพราะ
อืม บางโชว์ค่ะบางโชว์ก็เสียงแบบเหมือนเสียงมันหาย
บางโชว์ใช่ไหม
ค่ะ
เสียงมันหายแล้วก็แบบทำยังไงดีนุ่นก็ใช้วิธีดูเพื่อนเพราะว่าจะเป็นเพลงCheap Thrills
อ่าฮะ
ที่มันต้องเต้น
อืม
เต้นแทบจะทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมองเพื่อนว่า
อือหือ
ถึงไหนมันก็จะเป็นจังหวะขาดขาดหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูสิ
แต่โชว์นี้เป็นโชว์สุดท้ายเป็นโชว์สุดท้าย
นี่ แต่จริงๆจะบอกว่าโชว์เนี้ยเป็นโชว์ที่แบบว่าได้รับคำชมนะเพราะว่าทั้งชีทั้งเต้นทั้งเสิร์ฟความน่ารักความสดใสนี่คือบอกว่าคือเอาง่ายๆว่าอยู่กับพส.จีนอ่ะชีไม่จมหายไปแบบกับคนพส.จีนอ่ะ
จริง
อันเนี้ยเป็นโชว์ที่ได้รับคำชมมาก
อันนี้เป็นที่ Inner Mongolia ค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างยากแล้วก็ลมแรง แล้วก็มีฝนตกอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่จะโชว์จริงๆของ stage สุดท้ายนี่คือไม่เคยได้ลงไปเวทีจริงๆอะค่ะ ตอนนั่งพื้นอะไรเงี้ยเพราะฝนตกเราก็ต้องฝึกซ้อมกันข้างนอกแต่วันที่โชว์ก็คือโชคดี
ค่ะ อื ม แล้วอย่างนี้คือซ้อมกันนานไหมคะหนักแค่ไหนอะ
เอ่อ ทั้งหมดอ่ะมันประมาณมีเวลา5วัน ทั้งซ้อมทั้งเต้นอะไรเงี้ย5 วัน
แค่นั้นเหรอ โอ้โห
โอ้
ก่อนโชว์จริงๆแต่มันก็จะมีวันที่แบบสมมติพอเราไปเราก็มีซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้น แล้วก็สอบ
อือ
มีสอบด้วยพี่
ฮะ
หือมี
ย่า
มีสอบด้วยเหรอ
สอบด้วยอ่ะ
ใช่ตกใจเหมือนกัน
แล้วอันนี้คือไปรู้หน้างานว่าเขาจะสอบเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วมันมีอารมณ์ไหมแบบไม่น่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่
เออคือก็ไม่ได้คิดแบบนั้นคือเหมือนแบบเราไปตรงนั้นแล้วอะ
ค่ะ ค่ะต้องทำให้ดีที่สุด
ทำยังไงให้ได้อะไร
เออ
ค่ะกดดันไหมคะช่วงที่แบบต้องซ้อมด้วยต้องสอบด้วย
เงี้ยค่ะ
แล้วเวลาน้อยอ่ะ
มันก้ำกึ่งมันก้ำกึ่งกับพี่ย่าเพราะว่าจะกดดันก็แบบเหมือนแบบ เราต้องทำอะไรที่เราต้องทำมีกำหนดว่าต้องทำอะไรแล้วก็พยายามจำให้ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีอยู่ๆก็จำได้เองเงี้ยค่ะเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่มันยากตรงภาษาในการพูดเขาไม่เหมือนภาษาไทยแต่ต่อให้ถ้าเขามาพูดภาษาไทยก็จะยากสำหรับเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เรียกได้ว่างานชิ้นเนี้ยเป็นงานที่ท้าทายมากที่สุดสำหรับนุ่น วรนุช
ใช่จริงๆยากยากมากเพราะว่างานปกติของเราเนี่ยเป็นงานที่เราไม่มองกล้อง
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> งานเล่นแสดงละครอะไรเงี้ยเราชินอยู่กับแบบนั้นแต่ว่า
อืม
กับการโชว์อ่ะมันต้องเหมือน eye contact กับกล้องกับคนดูกับอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากยากมากค่ะ
มันเหมือนเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งไหม
ใช่ใช่
ที่เราจะต้องคอยจิกกล้อง
feel นั้นเลย ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบ เพิ่งมา get ประมาณโชว์ที่3ซึ่งก็จะหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งหมดมันมีกี่โชว์
<laughs> เพิ่ง ทั้งหมดจริงๆอ่ะมันมี5โชว์บวก1
อ่าฮะ
5 โชว์แต่ว่านุ่นน่ะอยู่ถึงโชว์3มันก็จะมีการคัดออกไปในทุกๆ
ค่ะ
week อะค่ะนุ่นจะถูกคัดออกใน
อืม
โชว์ที่3เท่ากับนุ่นจะขาดไป2โชว์
เสียใจไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ production เขาแบบ
อลังการเนอะ
สุดยอด
เออ
ดีมากแล้วก็ทุกโชว์เนี่ยคือเขาจะมีการไปฝึกกันนะคะเหมือนเรียลลิตี้นอนอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
ในห้องก็มีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมดเลยก็อยู่กับเพื่อนแบบ4วันแล้วก็
อืม
อ่าฮะ
อีกครึ่งทริปก็จะย้ายเมืองเพราะทุกเวทีของปีนี้จะเป็นเวที outdoor หมดเลย
อ
อ่
แล้ว
ื
า
ม
ก็ความลำบากเนี่ยมันก็จะมีแบบ มีช่วงที่ไปคุนหมิงที่ป่าหิน
ค่ะ
feel like 0 องศา
โอ้โห
ก็หนาวกันมากหนาวก็ค่อนข้างหนักแต่ว่านอกจากทุกคนหนักแล้วแต่ทีมงานเขาก็หนักเขาก็สู้
ค่ะ
บางวันก็ เลิกงานวันที่ พอวันที่แข่งเสร็จรู้ผลเสร็จแล้วก็ต้องมาทำทีมใหม่ว่าใครจะได้อยู่ใครทีมเดิมแล้วก็มาเลือกเพลงทุกอย่างเป็นเกมหมด
อ่า
อือ
บาง
คือ
หือ
วันเลิกเกือบตีห้าเกือบเช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไดู้
อย่างนั้นเลยเหรอห
โอ้โห
ทุกครั้งนะคะ
คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปซ้อมโชว์ซ้อมเต้นซ้อมร้องมันยังต้องทำความคุ้นเคยกับทีมใหม่ๆที่เราถูกจับไปอยู่ในทีมนั้นๆด้วย
ใช่ แต่ว่าอย่างในโชว์แรกอะนุ่นอยู่กับเย่ถงเจเจียกับอี้ถงแต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามอะนุ่นอยู่กับอี้ถง
ค่ะ อือหือ
อ่าก็ยังมีคุ้นเคย
คนที่เป็นเด็กที่สุดนะคะใน 30คนนะคะเด็กที่สุดก็เลยสนิทกันก็เลยกลายเป็นคนที่สนิทกันที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเห็นว่าในรายการเขามีให้โทรหาเพื่อนด้วย
ใช่ใช่
นุ่นเลือกโทรหาใครคะ
พี่ป้องค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็คุ้นเคยก็เอาจริงพี่ป้องก็เป็นพี่ที่สนิทแล้วก็พี่ป้องเขาก็เป็นคนที่เคยทำงาน
ค่ะ อือฮึ
ที่จีน
ที่จีนอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
ก็เลยคุยกับเขาเขาก็เหมือนแบบให้กำลังใจแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เห็นบอกว่าได้ทริคการสอนร้องเพลงจากคุณบี้เดอะสตาร์ด้วย ไหนเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศมันเป็นยังไงบี้สอนอะไรบ้าง
<laughs> บี้เป็นเหยื่อ คือโชว์สุดท้ายเนี่ยคือพวกเราเป็นพวกตกรอบเอาง่ายๆเราก็จะไม่ได้มีคลาสเรียนจริงจังเขาก็จะบอกว่า
อ่า
ของเราอ่ะจะไม่มีคลาสเรียนนะเราต้องฝึกเรียนจากในไทยไป
อ่าฮะ
เราก็อ้าวทำไงล่ะก็จริงๆก็ได้เรียนกับครูโรจน์ในทุกๆครั้งอะไร
อ่าฮะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะก็ครูโรจน์ก็สอนในเรื่องของจังหวะต่างๆแต่ว่าการออกเสียงภาษาจีนนะคะแล้วตอนนั้นเหมือนจังหวะคุยกับบี้พอดีแล้วบี้บอกว่ามีอะไรให้บี้ช่วยไหม มี <laughs> ก็เขามาช่วยแบบเรื่องจังหวะการเพลงจีนเป็นยังไงและเพลงนี้
ค่ะ
อ่า
เป็นเพลงที่สนุกและส่วนใหญ่เพลงที่เขาโชว์กันทั้งหมดเป็นเพลงที่ดังมากๆของจีน
คือเอาจริงๆนะร้องเพลงไทยอ่ะถ้าคนที่ไม่ค่อยถนัดร้องเพลงอ่ะมันก็ยากมากนะ
ยากยาก
นี่คือต้องไปร้องภาษาจีนอีกอะ
ใช่แล้วก็พอเวลาอยู่บนเวทีจริงๆอะค่ะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมีโชว์หนึ่งCheap
โห
Thrills เป็นกลุ่มแล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไรสร้อยของเพื่อนนะคะ
ค่ะ
หล่นกลางเวทีและนุ่นน่ะต้องไปอยู่ position นั้นต่อและนุ่นลื่น
อ้า
เหยีย
วาย
ย
บลูกปัดลื่นเลยค่ะในก็จะเห็นในคลิปเหมือนกัน
วาย ค่ะ
ก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็ไหวพริบดีเขาก็แบบช่วยหยิบออกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
ทุกอย่าง
มันดูแบบ
พอมันเป็นเรียลิตี้อะ
น่าตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะ
คือเราไม่รู้จะ
เนาะ
อืม
control แบบตรงนั้นยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแอบเสียดายว่าถ้าเราทำได้ดีกว่านี้อีกนิดนึงมันก็จะช่วยทีมได้เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าเราทำงานกันเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับตัวกับการเล่นละครแล้วเจอทีมใหม่ๆเวลาเราเล่นละครเราก็จะเจอทีมใหม่ๆเนาะ
เราก็ยังต้องปรับเนาะ
ยังต้องปรับใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้พอมันเป็นเรียลิตี้อ่ะการปรับตัวมันก็จะต้องเยอะเป็นพิเศษกว่าการเล่นละครถูกไหม
ต้องปรับ เหมือนตั้งค่าใหม่หมดเลย
ในทุกวันด้วยป่ะในทุกวันที่มันมีการเปลี่ยนทีม
ในทุกครั้งค่ะในทุกครั้งแต่ว่าก็อย่างบางคนก็ยังได้อยู่ทีมเดิมถ้าสมมติว่าครั้งนี้คะแนนเราชนะ
อ่าฮะ
เราก็จะดีใจมากเพราะเราไม่อยากเปลี่ยนทีม
อ่า
อืม
เพราะว่าการเปลี่ยนทีมก็คือเราก็จะต้องแบบ คือก็ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันก็เหมือนต้องเริ่
เริ่มใหม่ทำความรู้จักใหม่อย่างเงี้ยเหรออืม
มนับหนึ่งนับสองนับสามใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอชนะมันก็จะมีโจทย์ว่าจะต้องมีทีมคนอื่นเข้ามาอยู่เพิ่มขึ้นอีกจาก
อืม
ค่ะ
3คนเป็น5คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นกติกาที่แบบแต่ละรอบจะเลือกเพลงแต่ละครั้งก็ต้องแย่งกันเล่นเกมื
อ ม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับกระแสแฟนคลับที่จีนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากๆค่ะดีมากๆก็ต้องขอบคุณนะคะเสีย
<laughs>
คือจริงๆเนี่ยนุ่นเองอะอยู่ที่เมืองไทยเวลาละครหรือว่าอะไรผลงาน on air ไปแล้วมันก็จะมีแฟนคลับจีนที่ให้กำลังใจอยู่แล้วแต่พอถึงงานนี้ แฟนคลับบอกว่าไปบุกรอกันจนถึงตีสองตีสามเลย
คือที่นั่นอ่ะทุกคนเขาจะมีแฟนคลับกันเยอะมากเยอะมีป้ายนี่คือแบบเยอะมากๆเลยค่ะแต่ว่าเราก็จะมีแบบส่วนเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไปรอบางทีเขาก็จะตามไปทุกเวทีและในทุกเวทีมันคือการเดินทางอ่ะนุ่นว่าค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาก็ไปรอเราออกคือวันหนึ่งบางครั้งอ่ะเราเข้าออกโรงแรมหลายรอบแต่เราก็จะเจอเขาอยู่ในทุกๆครั้งที่เราเดินเข้าเดินออก
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
เขาก็จะตามอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็แบบมันมี
ค่ะ
stage ที่3ที่นุ่นออกอะค่ะ ก็คือแบบทุกคนร้องไห้อะไรเงี้ย
โถ
คือจริงๆนุ่นก็ร้อง ปกติแล้วเป็นคนเข้มแข็งมากๆในส่วนตัวนะจะเป็นคนไม่ได้แบบ
ค่ะ
ไม่ได้อ่อนไหวอะไรเงี้ยแต่ว่า คือในการไปครั้งเนี้ยมันเหมือน เฮ้ยหัวหน้าทีมอะไม่มีใครกดไฟเลือกเราเลยอะ แต่มีอยู่คนนึงที่แบบ เลือกเราแล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีสิทธิ์เลือกได้2คนแล้วสมมติมีคนอื่นเลือกเขาเขาก็ไม่เลือกแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาขอ
ค่ะ อ่า
save ที่นั่งเนี้ยไว้ให้ใครคนหนึ่ง
อ
ซึ่งเรา
ืม
เออ
เป็นต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ เราได้รับความรู้สึกนี้จริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจากปกติในละครเนี่ยเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เออใช่
แล้วเห็นว่ามีแฟนคลับตั้งชื่อให้ด้วยเหรอคะ
เขาจะเรียกชื่อนุ่นว่าเอี้ยเลี่ยงเจเจีย
ซึ่ง
เอี้ยเลี่ยงเนี่ย
แปลว่า
แปลว่าพระจันทร์
อืม
อาจารย์
พระจันทร์ก็เลยเคยถามเขาว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้เขาก็บอกว่าเหมือนหน้าเขาเปรียบว่าผู้หญิงสวยเหมือนพระจันทร์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
ก็อาจจะแบบดูละครดูอะไรเยอะ
ค่ะ แล้วคนที่บ้านคุณสามีคุณตอดว่ายังไงบ้างให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
จริงๆเขาก็เป็นคนอนุญาตแหละ
ค่ะ
เราก็จะต้องคอยแบบ เดี๋ยวจะไปถ่ายรายการที่จีนนะค่อยๆบอกทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยเพราะว่าไปทีนึงก็9วันกลับมา
เออ
ค่ะ
5วันไป9วันกลับ5วันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
รวมทั้งหมดไปอยู่ที่นั่นกี่วันนะคะ โดยรวมเลย
โดยรวมทั้งหมดก็น่าจะสัก40กว่าวันอะไรเงี้ยถ้าโดยรวมนะคะค่ะ
โอ้โห โอ้โหซึ่งคุณตอดก็อนุญาต
ก็อนุญาตก็ต้องขอบคุณ
มีงอแงก่อนไหม
<laughs> ก็จะแบบ
งอแงไหมมีงอแงไหม
นิดนึงแต่จริงๆอ่ะเขาเคยบอกว่า เขาเป็นคนพูดกับนุ่นเองว่าอย่างภาษาจีนเนี้ยตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วว่า
ให้เรียน
ทำไมไม่เรียนล่ะเรียนไปสิเผื่อถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเงี้ยเราจะได้พร้อม
อืม
เขาก็เป็นคนพูดเองเงี้ยค่ะแต่เราก็
เออ
ค่ะ
ยังไม่ค่อยเรียนสักที
แต่จริงๆเขาอะเป็นคนขยันนะแล้วก็พยายามอย่างเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเรื่องภาษาจีนเนี่ยนุ่นเรียนแบบพยายามจะเรียนรู้กับมันมาตลอดเนอะ
คือ มันจะเรียนแล้วมันก็ท้อ
เออ
จะเรียนแล้วก็ท้อแต่พอจะถึงจุดหนึ่งที่เหมือนเราเจอคุณครูที่เหล่าซือที่
อืม
คลิก
ค่ะ
เรารู้สึกคลิกเราก็รู้สึกว่าอ่ะ โอเคเรียนต่อแล้วก็เริ่มสนุกอย่างเงี้ยค่ะจนทุกวันนี้ก็สนุกก็ยัง สานต่อยังเรียนต่ออยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้บ่อยทุกวันนะคะ
เนี่ย นุ่นเรียนต่อไปเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
กาลเวลามันไม่สามารถทำอะไรนุ่นได้จริงๆเพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบเห็นเขากี่ปีกี่ปีอะ
ค่ะ อือหือ
ความหน้าเด็กของเขาอะมันก็ยังคงถูกสตาร์ฟเอาไว้อย่างนี้มันเลยทำให้เขาสามารถที่จะแบบ ทำงานอยู่ในวงการได้อีกยาวๆไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนคือถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆจนวันนี้ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแล้วมันดูเป็นแบบ
สวยขึ้นด้วย
สวยขึ้นแล้วดูเป็นดูเทรนด์อะดูเป็นแบบว่าพส.จีนอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วตอนนี้
เคล็ดลับอันนั้นเนี่ยนะมันจะต้องมีเคล็ดลับพิเศษที่หลายๆคนเชื่อว่าเอ๊ะทำยังไงดีที่จะให้ความอยู่ยงคงกระพันมันเกิดขึ้นอันนี้
แล้วหน้าเด็กลงเรื่อยๆด้วย
ใช่ป่ะอันนี้เราต้องถามเขา
ค่ะ
เคล็ดลับของนุ่นคือ
ขอเคล็ดลับ
เอาจริงๆก็เป็นคนชอบดูแลตัวเองแต่ว่าเอาจริงๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองอะสายกว่าคนอื่น
ค่ะ อือหือ
ไม่ได้วัยรุ่นนะไม่ได้วัยรุ่นแต่ถ้าเทียบแล้วอะหนิงเขาจะเป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็นุ่นว่าก็นุ่นก็น่าจะเหมือนกับคนทั่วๆไปที่
ก็ไม่นะก็ไม่นะ
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็ดูแลในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะในทุกๆอย่างที่จะทำได้เพราะเราอายุเยอะขึ้นแล้วตอนนี้ก็
อือหือ
อีกไม่กี่เดือนก็จะ45แล้ว
ค่ะ
ค่ะก็คือด้วยวัยของเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามอายุแหละแต่ว่าจะทำยังไงที่แบบจะยื้อมันให้ได้เยอะที่สุดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่เขาอาจจะเป็นคนอะไรรู้ป่ะนุ่นอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มักจะเลือกสรรหาผลิตภัณฑ์หรือครีมดีๆมาใช้แล้วเขาก็จะชอบบ่นหนิงสมัยก่อนเธออย่าเพิ่งโบท็อกเร็วเธออย่าเพิ่งอะไรเร็วให้ใช้ครีมตอนนี้นุ่นใช้อะไรอยู่
เซรั่มคิวค่ะ
เซรั่ม
ค่ะ
คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่านุ่นใช้มาตลอดคือแล้วก็หลายคนว่าที่เราใช้เพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า
คิว อ่าฮะ
ถ้าบอกเลยว่าจริงๆตั้งแต่แรกเลยเนี่ยใช่
อ่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าพอเขาจะให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เราจะเป็นเลยโดยที่เราไม่ได้ทดสอบหรือทดลองใดๆเลยอะไรเงี้ยเพราะ
ใช่ต้องลองก่อนค่ะอืม
ค่ะ
ว่าการที่เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน
อ่าฮะ
มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเหมือนให้ใจเขาด้วย
อ่า
แล้วก็อย่างเซรั่มคิวเองเนี่ยนะคะเป็นเซรั่มคิวที่มีสารสกัดระดับโลกจริงๆนุ่นเองได้ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูแหล่งผลิตของเขาเงี้ยอย่างล่าสุดที่ไปปลายปีเนี่ยค่ะไปที่ฝรั่งเศสไปดูสารสกัดซีชาย
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
เป็นสารสกัดแบบสาหร่ายสีน้ำตาลซึ่งก็ไปเห็นว่าทำไมถึงต้องเป็นที่นั่นเพราะว่าที่นั่นน่ะเขาจะมีกระแสน้ำร้อนและน้ำเย็นอยู่
อืม ค่ะ
อ่
ด้วยกัน
อ่
า
เพราะฉะนั้นการที่เหมือนปลาอะไรอย่างเงี้ยสาหร่ายสิ่งมีชีวิตเวลาอยู่ตรงนั้นมันจะค่อนข้างแข็งแรง
า
อ่า
มากๆเขาก็นำสารสกัดของตัวเนี้ยค่ะมา
มาใส่ไว้อยู่ในขวดนี้
ใช่ใช่แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างแล้วก็ นี่อยากให้แบบว่า อยากให้ดู
ซึ่งใช้มา 4 ปีแล้วใช่ไหมคะ
4ปี
4 ปี
4 ปี
ใช่ค่ะ
แล้ว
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 ซึ่งตัวนี้จริงๆเห็นบอกว่าเพิ่งล่าสุดได้มีการได้รับรางวัลด้วยถูกป่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีสารสกัดตัวหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นการออกแบบจาก AI และ AI ตัวเนี้ยได้รับรางวัล
อ่
ค่ะ
ค่ะก็
า
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องของการทำเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วก็น้องแอมแล้วก็บริษัทเองเนี่ยเรามีบริษัทที่เราผลิตเองมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจและ
ค่ะ
ที่ราคา ราคาไม่แพงเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีโรงงานเองแล้วเราก็มีสารสกัดบางตัวเราก็เหมือนเซ็นสัญญาเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเราที่เดียวเหมือนกัน
ผลิตเอง
ค่ะ
ก็คือยี่ห้ออื่นไม่สามารถเอาสารสกัดตัวนี้ไปใช้ได้
ตัวนี้ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วความรู้สึกที่นุ่นได้ใช้มันจะรู้สึกอะไรเป็นสิ่งแรก
คือนุ่นเชื่อว่าทุกคนได้
ขอลองหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
หน้าอยากหน้าเด็กใช่ไหมล่ะ
อย่าง
เนี่ยอยากหน้าเด็กแบบนุ่น
คุณ
อย่างแรกเลยคือนุ่นว่ากลิ่นแล้วก็ ตัวเซรั่มเองค่ะ ไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป
ค่ะ
หอมอ่อนๆ
เพราะว่าถ้าเบามากๆเนี่ยมันจะหายไปเลยแต่อันนี้จะทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นด้วย
เน้นในเรื่องสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้ายังไงบ้างถ้าสมมติว่าแน่นอนที่สุดแหละพื้นฐานคนเราอ่ะต้องให้ผิวชุ่มชื้นก่อนแต่ผิวคนเราก็จะชอบมีฝ้ามีริ้วรอยตัวนี้เน้นจุดไหนเป็นพิเศษ
คือต้องบอกว่าทุกคนอ่ะควรจะใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเราอย่าคาดหวังว่า3วันแล้วหน้าเราจะดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสารสกัดเรามันเป็นสารสกัดที่ไม่แพ้
ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นโทษต่อผิวเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ประจำนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
จะช่วยให้แบบ รอยฝ้ารอยกระจางลงด้วย
นี่คือซึมไวมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ชุ่มชื้นมากค่ะทุกคน เนี่ย
ไอ้ตัวนี้เห็นว่าล่าสุดก็เอาไปให้แม่ใช้ด้วยป่ะ
ใช่แม่ก็
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช้หมดเลยคือจริงๆอ่ะพี่ส้มจุกอ่ะที่อยู่ด้วยเนี่ยคือพี่สาวเวลามีโปรโมชั่นอยู่ในรายการเนี่ย
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาจะกดกันใช่ป่ะ
พี่สาวสั่งซื้อค่ะ <laughs> บอกว่าใช้กันทั้งบ้านเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนแรกที่นุ่นเขาติดต่อนุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์นุ่นก็ทดลองใช้ก่อน
ใช้ทดลองจริงๆค่ะ
จนเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแต่แรกสุดที่เขาติดต่อมา
ใช่ค่ะ
มีคนกระซิบมาบอกว่าแรกสุดนุ่นก็บอกว่าตอนทดลองใช้เสร็จนุ่นก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะหูว้าวขนาดนั้นแต่พอใช้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวจริงๆ
จริงค่ะจริงแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะนอกจากจะมีสารสกัดแบบ ที่เราไปแล้วยังมีอีกหลายตัวมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
มีวิตามิน B3 ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้แบบ ผิวเราดีมีไฮยาแล้วก็มีสารสกัดที่ชั้นนำอีกหลายหลายอย่างเลย
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าตัวนี้มันเป็นแบรนด์ที่ผลิตเพื่อคนไทย
จริงค่ะเพราะว่าเริ่มต้นของเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเขาก็เป็นคนไทยอยู่แล้วแล้วก็เขามีโรงงานแล้วจริงๆก่อนที่นุ่นจะเป็นพรีเซนเตอร์ของเซ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
รั่มคิวเนี่ย เขาก็ทำมาก่อนแล้วแล้วก็คือเซรั่มตัวนี้ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วถ้าใครได้ใช้นี่ก็เชื่อเลยแล้วก็อยากให้แบบว่า มาซื้อวันนี้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้ดีจริงๆ
อือหือ ค่ะ
แต่บอกสารสกัดจากฝรั่งเศสนำเข้าจากฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ใช่
ราคาล่ะแล้วยิ่งบอกว่าเป็น
ทุกคนต้องคิดว่าแรง
ใช่ป่ะแล้วยิ่งบอกว่ามีเอกสิทธิ์เฉพาะแค่เซรั่มคิวเท่านั้นราคาล่ะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ย ที่บอกว่ามันทำราคาได้ไม่แพงเนี่ยเพราะว่าเรามีโรงงานของครีมเองนะคะราคาปกติเนี่ย390
ค่ะ
ฮะ
390
เดี๋ยว
390
บวกค่าส่ง 50 บาท ก็จะตก 440 ต่อขวด
440
แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็รีบโทรสั่งกันเข้ามารีบกดสั่งนะคะ เพราะว่าเราจะให้ 7 ขวดในราคา 999 ค่ะ
เดี๋ยวนุ่น
7 ขวด
พูดผิดป่ะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เดี๋ยวที่ตะกี้บอกว่าพอราคา390บวกค่าส่งอีก
ใช
400กว่าบาทก็เราก็ว่าถูก
่
ถูกมากแล้วนะ
แล้วนะ แต่ว่า
ค่ะ
คุณวอใจดีต้องเรียกน้องนุ่นวันนี้เพราะเขาใจดีน้องนุ่นใจดีให้ไปอีก
7 ขวด
7 ขวดเฮ้ยก็เฉลี่ยขวดละ
999
142 บาท
ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้
142 บาทค่ะ
100กว่าบาท 142 บาท
นี่เขาบอกว่าไม่เก็บค่าส่งจ้าสรุปส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ ส่งฟรีด้วย
โทรที่ไหนคะ โทรที่ไหนคะ
โทรที่ 0993544999 ค่ะ หรือว่าทางไลน์นะคะ @qserum88 ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะราคานี้นะคะถ้าเอาเป็นราคาเต็มจะอยู่ที่ 4,999 บาท
ค่ะ อันนี้ก็ว่าถูกแล้วนะ
ก็ถูกแล้วนะเพราะปกติเนี่ย่ที่มันเป็นพวกเซรั่มฝ้าถ้าซื้อ
ใช
counter brand ใดๆราคา 4,000 up แน่นอนใช่ไหมที่เคยเห็น
ถูกต้อง
4,000 up แน่นอนแต่อันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปถึง7ขวด
ใช่ใช่ 7ขวด
ตกขวดละ112 บาทโอ้ยไม่รีบโทรตอนนี้ก็หมดโปรโมชั่นนี้ถ้าไม่ใช่คุณนุ่นนั่งอยู่ตรงรายการคุยแซ่บโชว์ตอนนี้ก็กลับไปซื้อราคาเดิม
แล้วก็วิธีใช้ก็ง่ายอยู่แล้วเพราะนุ่นว่าทุกคนก็คงใช้แต่ว่าอยากให้ลองอันนี้หรือว่าใครที่ใช้อยู่แล้วนะคะก็มาซื้อในโปรโมชั่นวันนี้ใช้หลังล้างหน้านะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นุ่นก็จะพกไปทุกที่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นหนิงนะตอนเนี้ยเราก็สั่งซื้อแล้วเราก็แบ่งกันไงเพราะมันได้ตั้ง7ขวดไงถูกป่ะแล้วเดี๋ยวก็ไปหารกันได้อีก
ถูก จริง
ใช่ใช่
ไง
จริงแบ่งให้เพื่อน
ค่ะใครมีเพื่อนใครมีครอบครัวก็
ถูก
สั่งกันเข้ามาเลยค่ะ
แล้วนี่เดือนสิงหาคมเทศกาลวันแม่สามารถเอาของขวัญไปฝากแม่ได้อีกด้วย
วันแม่
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ขออนุญาตย้ำ ช่องทางการติดต่ออีกสักนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์ 099 0993544999 ค่ะ หรือว่าทาง
ค่ะ
LINE นะคะ LINE @qserum88 ค่ะ
ค่ะ ง่ายๆเลยคือสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ วันนี้ได้ไปทั้งหมดนะคะ 7 ชิ้น
ค่ะ
ในราคา 999 บาท โทรที่ 0993544999 หรือว่า Line แอดนะคะ QSerum88 สแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอ
ซึ่งไม่ต้องไปรอนะว่าหลังจากจบรายการนี้แล้วไปเช็คโปรโมชั่นอะไรใดๆคือโปรโมชั่นนี้ไม่มีทางช่องทางอื่นนะคะเพราะตอนนี้บอกเลยว่าพรีเซนเตอร์เองผู้ใช้จริงเองนั่งอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นขอให้กดสั่งซื้อตอนนี้นะคะที่เบอร์ 0993544999 นะคะหรือว่า Line @QSerum นะคะซึ่งราคาเต็มเนี่ยปกติจะ 4,999 บาทถ้าสมมุติว่าไม่ได้ซื้อในรายการนี้นะแต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้ไปใช้7ขวดเรียกว่าใช้กันต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยเฉลี่ยขวดละ142 บาทใช้คำว่าเท่านั้นเลยคุ้มมากๆ
ค่ะ
ไม่ถือว่านุ่นอยู่กับ
จริงๆ
Q Serum มา 4 ปีโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ เป็นโปรที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แฟนๆ คุยแซ่บโชว์ต้องรีบจัดแล้วค่ะ 7 ขวดในราคา
ค่ะ
999 บาทค่ะ
ค่ะ